ดวงรายสัปดาห์ของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ในสัปดาห์ที่วันจันทร์ตรงกับวันที่ สิบเอ็ด เมษายน ถึงวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด เมษายน เรื่องทั่วไปก่อนนะคะ ของคนที่เกิดวันอังคาร จะมีโชคเกี่ยวกับเรื่องงาน จะมีการเริ่มต้นอะไรบางอย่างใหม่ๆในชีวิต มีการนับหนึ่งใหม่ของชีวิตเกิดขึ้น มีเรื่องให้เครียด อึดอัดใจ หนักใจ กุ้มใจ เป็นไพ่เครียดเห็นไหมเครียดมืดแปดด้าน แปดดาบคือมืดแปดด้าน สถานการณ์เหมือนถูกบีบบังคับมัดมือชก อ่า สัปดาห์นี้มีเกณฑ์ได้จับต้องเงิน จับเงิน รับเงิน เห็นเงิน อ่า เนี่ยคือเรื่องทั่วไปนะคะ ในเรื่องของการงาน อ่า การงานบอกว่ามีเกณฑ์ว่าคุณจะได้จับงานใหม่ จะได้ชิ้นงานชิ้นหนึ่ง จะได้ทำงานอย่างหนึ่ง จะได้รับมอบหมายงานหนึ่ง หรือมีทำอะไรบางอย่างเพิ่มเติมสักอย่างหนึ่ง อ่า ใช่ไหม ในความหมายของไพ่ตัวนี้ แต่ถามว่าสถาสภาวะเป็นไง เครียดค่ะ อึดอัด เรื่องเยอะ เงื่อนไขเยอะ เรื่องมาก แต่เงินดีค่ะ โอเค ทีนี้ต่อไปเรื่องของการเงิน การเงินก็มันก็บอกอยู่แล้วว่า เหมือนคุณน่ะจะมี มีทุกขลาภแหละ ก็คือจะมีปัญหา มีคดีความ หรือมีทุกข์ แต่รับทรัพย์ อืม ฉะนั้นก็ไปดูเอาว่ามันมีเรื่องปัญหาอะไรเครียด การเงินเป็นอาจจะเป็นประเด็นของปัญหาก็ได้ อ่ะ การเงินเกิดจากการงานก็ได้ มีการได้รับรับเงินจากงาน แล้วแต่ว่ามันเหมือนจะมีปัญหา มีประเด็นดีดราม่า มีปัญหาเอกสารเรื่องมาก เรื่องเยอะอะไร ขั้นตอนเยอะอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ อืม ส่วนความรักคนมีคู่ คนมีคู่ก็เรียกว่ามีการปรับแผนชีวิตใหม่ มีการจัดการการดำเนินชีวิตใหม่เกิดขึ้น มีการเริ่มต้นอะไรบางอย่างใหม่ๆเกิดขึ้น อ่า แล้วก็มีการเก็บเงินเก็บทองวางแผนการเงินการทองเกิดขึ้น อ่า เก็บออมการเงินเกิดขึ้น คาดหวังการเงินเกิดขึ้น ความมั่นคงมั่นคงในชีวิตเกิดขึ้นนั่นเอง ระมัดระวังปัญหาเรื่องของเอกสารเรื่องของที่อยู่อาศัยด้วยนะคะ ชีวิตคู่ ส่วนคนโสดก็จะมีเรื่องของงานกับเงินนะคะ ยังปิดหูปิดตาเกี่ยวกับเรื่องของความรักอยู่ ยังให้ความสำคัญกับการงานกับการเงินนะ ในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพระมัดระวังเรื่องของกระดูกและสายตาค่ะ โชคลาภล่ะ อ่า มาเรามาดูโชคลาภของคนที่เกิดวันอังคาร ขออนุญาตเปิดดวงโชคลาภให้กับคนที่เกิดวันอังคารในสัปดาห์ที่วันจันทร์ตรงกับวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันอาทิตย์ ที่ สิบเจ็ด อ่า โชคลาภจะได้จากคนตายนะคะ โชคลาภจะได้จากคนไกล คนต่างถิ่นต่างแดน คนภูมิลำเนาอื่น อ่า จากคนตายก็คือเช่นอาจจะหมายถึงคนที่เสียชีวิตไปนานแล้ว แล้วเราบังเอิญเราฝันเห็นหรือเปล่า หรือครบรอบวันตายของเขาพอดี อ่า อย่างเงี้ย เราก็ลองเล่นเลขอายุเลขฝาโลง หรือเลขพศเลขอะไรที่เกี่ยวกับเขาก็ได้ แล้วก็ได้จากคนไกล เช่น ถ้าเกิดว่าคุณ ไปทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัด คนที่บ้านคุณอาจจะให้เลขเด็ดกับคุณก็ได้ หรือคนที่บ้านคุณไปทำงานต่างประเทศหรือต่างจังหวัด เขาอาจจะได้เลขดีเลขเด็ดในแถวนั้น แล้วก็ โทรมาบอกคุณหรือโพสต์บอกคุณก็ได้ค่ะ